สวัสดีทุกคนครับผมยินดีต้อนรับสู่เกม Farming Simulator 19 นะครับวันนี้เรามากับทีมงานนะครับผมปาล์มนะครับผมนะฮะแล้วก็รถนี้วันนี้เรามากับรถขุด SANY นั่นเองนะหรือว่า SANY นะครับผมนะฮะแล้วแต่ใครจะเรียกแล้วกันนะ <laughs> ตัวนี้เป็นรุ่น YS 215C นะครับผมนะฮะก็เป็นรถแจกของบังเดิลแมคโครนะครับผมนะใครที่อยากได้ก็เข้าไปดาวน์โหลดได้เลยนะฮะ ก็ยังแจกอยู่นะยังทันอยู่นะครับผมนะฮะ <laughs> รถแจกไว้นานแล้วนะครับผม ก็ทีมงานรถดั้มของเราก็สอเจ้าเอ้ย <laughs> ก้าวเจริญภูมินะครับผมนะฮะรถเสียหนึ่งเหมือนเดิมนะฮะเป็นร๊อคกี้นะครับผมแล้วก็มากับคู่หูนะฮะ เดก้า270ของเสียแบงค์นั่นเองนะครับผมนะยังออกงานด้วยกันอยู่นะครับช่วงนี้นะฮะ <laughs> ก็มากับปาล์มครับผมนะฮะคันนี้เอามากับแมคโครนะฮะ ก็มีช่องของปาล์มนะครับผมเข้าไปติดตามได้เลยนะเดี๋ยวแปะภาพไว้นะครับผมใต้ ข้างๆนี่เลยนะครับผมนะฮะโอเคครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่มภารกิจกันเลยนะครับผมนะฮะไปกันเลยครับ นี่ สตาร์ทเครื่องก่อน โอ้โหเสียงเครื่องแมคโครนี่ยังดังเลยทุกคนนะ <laughs> รถนี่ยังใหม่ๆอยู่เลยนะ
เจอรถใหม่อีกแล้ว
ยังแบบว่าแกะกล่องเลยอ่ะโอ้โห ยังไม่ได้ออกงานมาก่อนเนี่ยเพิ่งออกมานะเพิ่งจะไปดาวมาเลยนะฮะ <laughs> ประมาณไหนประมาณไหน ต้องตั้งแบบตรงๆอ่ะถึงจะง่ายนะ ไม่มีแตรนะเสียงรถไอ้รถนี่ไม่มีแตร รถแมคโครไม่มีแตร <laughs> ลองกดดูแล้ว แจ๋วครับผมมุมนี้เหมาะมากเลยนะ
ไฟน่าจะขัด อันนี้รถใหม่เช่นเคยนะ ไม่รู้กระบะจะแหกหรือเปล่าก็ต้องลุ้นกันอีกทีนึง
รถมันตักไม่ค่อยได้นะทุกคนนะฮะไม่รู้เป็นไรนะ <laughs> น่าจะ บักเล็กน้อยนะขออภัยไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเราลงไปดูนะครับผมนี่ยืนดูมุมนี้ดีกว่านะฮะสวยงามครับ
โอ้คอนโทรลดูเท่มาก
มันตักแล้วมันกระดกเนาะ
ดินแข็งอีก
<laughs> มันมีกระดกแบบนิดนึงนะครับผมนะฮะแต่ก็
ดินแข็ง
พอได้พอได้
ตากแดดนานดินแข็งไปหน่อย
สวยงามครับผม คนขับนี่มืออาชีพฮะ <laughs> ใครที่เข้ามาใหม่นะครับผมยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ แล้วก็กดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ อยากชมแบบไหนก็คอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับ
ดูนะเจ้าของเขาทำสโมาให้ด้วย ห่อหมกทะเล
อันนี้ปาล์มได้ใช้ไมค์ไหมมันพูดมันไม่ค่อยได้ยินเนี่ย เสียงมันเบา
ใช้ไมค์ปกติอะเป็นไมค์หูฟัง
ไมค์ของโน้ตบุ๊กอะ
หูฟังครับหูฟังหูฟังครับ
ไมค์ของหูฟังใช่ไหม
ชอบเป็นไมค์หูฟัง ตะกี้ตั้งไว้ไกลปาก
แต่เสียงมันไม่ค่อยออก ไมค์พวกนั้นมัน ต้องใช้โปรแกรมมันนี่ช่วยด้วยไอ้ Voicemeeter ได้ใช้ป่ะ
<laughs> ไม่ได้ใช้เลย
ต้องใช้ Voicemeeter ในการมันดูดเสียงเราได้ด้วยนะ ปรับเสียงได้ โอเคครับผมหน้างานของเรานี่ก็ เหมือนจะเขาสร้างเหมือนจะเปิดห้างนะครับผมนะฮะเราก็ไปรับงานนะฮะเทดินรับเหมานะครับผมนะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผมว่าสายงานเรานะครับเป็นยังไงนะครับผมระหว่างรอรถนะ โอเคเดี๋ยวเราจะทำการบินไปเลยแล้วกันนะครับผมนะฮะ <laughs> ไปเลยครับผมหน้างานของเรานะฮะนี่นะฮะ นี่ครับผมเป็นไซส์เลยว่า นี่เลยนะครับผม จะสร้าง ห้างนะครับผมเลย ใหญ่เบ้อเร่อเลยนะครับผมนี่ตรงนี้เลยนะ โอเคครับผมประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปที่รถแล้วกัน นี่ รถมันไหลนะครับผมต้องแบบว่าคอย ถอยตลอดเลยนะฮะ มันบั๊กนะครับผม
ดินแข็งมากเลยโอ้โห
ตัวกระดกตัวกระดกนะฮะ
พยายามสุดความสามารถ
คันนี้นี่เป็นแบบว่าเดิมๆเนาะยังไม่แต่งอะไรครับคันนี้นะฮะ น่าจะเต็มแล้วมั้ง
มันจะ
เต็มแล้วเหรอ
น่าจะเต็มมากกดไม่ลงละ
เทไม่ได้นะครับผมเต็มแล้วนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวถอยรถให้ปาล์มก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ
ไม่เป็นไรครับไปเลยไปเลยเดี๋ยวลมขับเองครับ
เอาถอยเองใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราไปเลยคันแรกครับผม
ครับงานเหมา งานเหมาต้องขับเองหมดเลย <laughs> งานเหมา
นี่สามชาติสักหน่อยนะฮะ ที่เราวิ่งเลนไหนวะลืมเลย ขวาใช่ไหม
บ้านเราเลนซ้าย เลนซ้ายครับขวา
<laughs> มาผิดเลนอีกแล้ว
ต้อง ใช่
ขับขวาเลนซ้ายเนาะ ถูกป่าววะซอยนี้น่าจะซอยนี้แหละ ซอย127นะครับผมพระราม8อะไรนะ ไปกันเลยครับผมหลังเซเว่นนะฮะ หลังเซเว่นเลี้ยวซ้ายไปเลยนะ เซเว่นเราก็เพิ่งจะสร้างกันนะฮะยังไม่มีของขายกันนะ <laughs> ไปครับไป
โอ้โห ทำกับ เกือบพลิกเลยแมคโคร
นี่ก็เป็น map ของน้องมะตูมนะผมนะฮะก็เป็น map ที่ขายนะครับผมนะใครที่สนใจนะฮะ ก็ติดต่อทางเพจผมก็ได้นะผมเดี๋ยวจะให้ลิงก์ของเฟซมะตูมไปนะครับผมนะฮะก็หน้างานนี่เยอะมากเลยนะครับผมมีเกี่ยวข้าวขุดดินนะฮะ ซื้อไปเล่นแบบว่ากับทีมงานนี่ คุ้มแน่นอนครับผมราคาไม่แพงนะ200เองนะฮะ <laughs> ตรงนี้เลยลูกพี่10 ล้อดัมร๊อคกี้เรานะเท่ๆเลยคันนี้ นี่พอดีว่ะประมาณ 6,000 น่ะกำลังโอเคเลย 60,000 60,000 พูดผิดนะฮะ เรียบร้อย1คันรถครับผม เนี่ย ต้องแวะดูก่อนนะเผื่อว่าลืมกดอัดในงานเข้าเลย <laughs> เล่นกับจบคลิปลืมอัดในงานเข้าเลยนะ วันนี้เราจะวิ่งกันประมาณ คนละ3เที่ยวนะทุกคน นะฮะก็ระหว่างนี้ก็น่าจะสลับรถได้พอดีนะ ระหว่างที่ขากลับนะ โอ้โหเสียงลั่นๆเลย
ไม่แน่ ไม่แน่ต้องแวะไปนะเพราะหน้าดินมันยังแข็งอยู่
หน้าดินแข็งเนาะมันแบบว่าดินเขาแบบทิ้งไว้นานแล้วอ่ะ <laughs>
ต้องหาจังหวะมุ้งกี่งัดดินขึ้นมาโอ้โห
ดินค้างปีนะฮะ รถงัดนี่โอ้โห ฟันเกือบหักนะ <laughs>
โอ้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 
นี่รอตรงนี้เลย ตัวนี้ก็เป็นเดก้าครับผม270นะ
เก็บไม่ได้
ใครที่สนใจอยากทำสั่งอยากสั่งทำรถนะครับผมติดต่อทางเพจด้านที่ได้เลยนะ
ไหล
ก็ใครที่สนใจมอดนะครับผมรถเกียร์เอามอดรถดัมแม็กรถแมคโครไม่มีนะฮะ <laughs> ไม่ค่อยได้ทำนะแมคโครเพราะว่า
อ่า แมคโครรายละเอียด
รายละเอียดมัน
มีตัวโม่ไปขุด
เราไม่ใช่แนวถนัดของเราเนาะเราก็ ทำ ส่วนมากผมทำรถเกี่ยวนะฮะ ส่วน10ล้อนี่ก็มีบ้างนะครับปะปลายนะก็ตัวอย่างคันนี้เลย
ไหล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 
เสียแบงค์นะครับผม นี่ก็ รถที่ทำตามรถจริงนะครับผม แกะแบบมาจากรถจริงเลยนะลายนะ
ฮะ
ในส่วนของลายแล้วก็ในส่วนของอ
กระตุกกระตุก
c เซสซอรี่ในการแต่งนะครับผมนะ ไอ้ประมาณนี้เลยนะ เต็มยังเต็มยัง
ยังเลยโอ้
เดินรอบเบาก็ได้นี่โอ้โหเสียงดังมากเลยคันนั้น
ดินแข็งมากเลย
<laughs>
สงสัยรอบหน้าต้องเอาโกเบมาช่วยแล้วล่ะ
ดูทุกคนกระดกเลยนะฮะ ตักไม่เข้านะ ยังโหดยังโหด
เจ้าที่เขาแรงมากเลย
คันนี้ไหลเปล่าคันนี้
ไหล
ไหลเหมือนกันนะฮะเพราะว่า หมดต้นแบบนี่คันเดียวกันนะ <laughs> เดี๋ยวผมต้องหาหมดต้นแบบคันใหม่ที่มันไม่ไหลแล้วแหละ อันนี้ก็หมด รถที่เขาแจกกันนะฮะรถบุรีรัมย์นะฮะ <laughs> ยอดฮิตเลยนะไฟบุรีรัมย์นะฮะ
อ๋อ
รถแห่งตำนาน
ตำนานของเสียโชคเอง และตำนานของซุปเปอร์โชคครับผม <chuckles>
ใครรู้วิธีว่า แก้ไม่ให้รถไหลก็คอมเมนต์มาหน่อยแล้วกันเนาะ <laughs> ช่วยกันนะครับผม เพราะว่าคลิปนี้น่าจะ ได้วิ่งกันคนละเที่ยวแล้วนะดูจากทรงแล้ว เดี๋ยวมันจะยาวเกินไปนะ ก็ปล่อยให้ทีมงานเขาทำงานต่อนะครับผม <laughs> ผมไม่ได้เปิด ไอ้นี่มันก็เลยดูอันนี้ไม่ได้ ดูความจุเดี๋ยวลองเปิดนะฮะ ไหนมาเปล่า
แล้วจบงานเดี๋ยวตอนแมคโครต้องเข้าอู่อีกแล้วเนี่ย
อ๋อเต็มแล้วเต็มแล้ว
นะ
นี่บุงกี้เดียว เรียบร้อย ไปครับท่านผู้ชม
แมว
วันนี้ก็ มารีวิวสักคนละเที่ยวเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปนะเดี๋ยวผมดูก่อนว่าอัดเท่าไหร่แล้วเนี่ย <laughs> กี่นาทีแล้ว เฮ้ย ขับยังไงเนี่ยขึ้นฟุตบาทเลย พี่ ยางเกือบหลุดนะ
เพิ่งได้12 นาที
เดี๋ยวคลิปหน้าเราก็มาอัปเดตรถ ดั้มใหม่นะครับผมนะฮะมาแบบว่าเอารถใหม่มาเล่นเรื่อยๆนะครับผมนะรอติดตามกันได้เลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคันไหนเนาะก็เดี๋ยว มีหลายหลายคันนะที่ผม ดูใน YouTube เนี่ยผมแล้วก็ชอบนะ ส่วนใหญ่รถ ผมจะดูในคลิปใน YouTube ครับผมแล้วก็เจอรถที่ถูกใจผมก็เอามา แกะแบบเลยครับผมนะฮะนี่ประมาณนั้นนะฮะ <laughs> ก็ขออนุญาตไปทางเจ้าของรถด้วยแล้วกันนะฮะถ้า บังเอิญแวะเข้ามาดูนะครับผมนะ <laughs>
เดี๋ยว
ก็เป็นที่น่าภูมิใจเนาะว่ารถตัวเองนี่ได้ลงมาอยู่ในเกมนะครับผมนะฮะ
เดี๋ยวงานหน้า ต้องขออนุญาตบ้านนู้นละ ต้องยืมเจ้าแมวมาขี่แล้วล่ะ เจ้าแมวของทีมTPN นะฮะ รู้สึกว่าจะเข้ามืออยู่คันนี้ เดี๋ยวเอา
นี่ วันนี้เรามาแม่เดี่ยวเนาะไม่ได้เอาลูกมานะครับผม อันนี้เขาให้ขึ้นไปด้านบนได้นี่หว่า <laughs> ขึ้นไปด้านบน โอ้โหไม่น่าไหวฮะ ไม่น่าไหว ตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้ดีกว่า เยอะเฮ้ยจะถอยขึ้นไปทำไมนักหนา โอเคครับผม เรียบร้อยครับผมภารกิจวันนี้นะฮะ กับทีมงานของเรานะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวลากันไปก่อนแล้วกันนะผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ผมกับปาล์มก็ลากันไปก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ